เหตุการณ์ที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทยและกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการการเมืองไทยคือการได้นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวคนเล็กของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชนะเลือกตั้งเข้ามาอย่างถล่มทลายขาวสะอาดชนิดทิ้งห่างจากคู่แข่งอย่างพรรคประชาธิปัตย์กว่าร้อยที่นั่ง แต่เมื่อเข้ามาทำหน้าที่อย่างเต็มตัวก็ต้องเจอศึกหนักอย่างมหาอุทกภัย
ชาติ และคนไทยทุกคน
ห้าสี่ที่เกือบน้ำตาร่วงเติมมวลน้ำให้สูงขึ้นอีกแต่เมื่อผ่านเหตุการณ์ใหญ่มาได้จึงต้องยกให้เป็นกระท้อนห่อที่ยิ่งทุบก็ยิ่งหวานและเชื่อได้ว่าประสบการณ์งานหนักในครั้งนี้จะทำให้ปีหน้านี้นายกปูจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
ขอขอบคุณค่ะ
จากนายกรัฐมนตรีหญิงก็มาที่ผู้หญิงเด่นดังอีกคนรายนี้ดังทะลุโลกไซเบอร์จากปรากฏการณ์ท่าเต้นคันหูที่โชว์สยิวผ่าน YouTube จนยอดวิวพุ่งกระฉูดกว่า สิบหก ล้านวิวและเนื้อหาที่สองแง่สามง่ามกลายเป็นแรงส่งให้นางสาวนงพนีมหัดไทยหรือจ๊ะคันหูวงเทอร์โบหญิงสาววัย ยี่สิบ ปีสร้างความฮือฮาบนโลกอินเทอร์เน็ตทำให้เธอโด่งดังในชั่วข้ามคืนจนรายการโทรทัศน์ชื่อดังเชิญเธอไปออกรายการและสัมภาษณ์แบบถึงพริกถึงขิงจนดังออกมานอกโลกไซเบอร์กระทั่งกระแสความดังได้ดันให้เธอเข้าร่วมทำงานเพลงกับค่ายดังยักษ์ใหญ่โดยมีชื่อว่าอย่าเอาหูหนีหยุดฟังฉันก่อนที่หลายคนได้ยินชื่อเพลงแล้วต่างตกอกตกใจเพราะเกรงว่าจะเป็นชื่อเพลงที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมแต่น้องจ๊ะออกมารับประกันว่าเพลงดังกล่าวเป็นเพลงช้าซึ้งๆฟังสบายไม่มีเนื้อหาที่ออกไปในทางร่อแหลมอย่างแน่นอน รายต่อไปคือคนดังไม่แพ้กันดังด้วยหัวใจนักสู้นายตันภาสกรนทีหรือเสี่ยตันนักสู้ในคราบนักธุรกิจที่ไม่เคยย่อท้อแม้ในวิกฤตมหาอุทกภัยครั้งร้ายแรงล่าสุดส่งผลให้โรงงานชาเขียวอิชิตันที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะถูกน้ำท่วมเสียหายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้สร้างความตื้นตันใจให้กับประชาชนทั่วประเทศด้วยคำพูดทั้งน้ำตาของเสี่ยตันในวันที่มวลน้ำเข้าถาโถมใส่โรงงานว่าผมจะนอนที่นี่ผมจะออกเป็นคนสุดท้ายให้สมกับที่ลงทุนไป
ตรงนิดเดียวเนี่ยมาใช้เกิดประโยชน์ อย่างสูงสุด จริงๆไม่ได้บอกว่า มีมีคำพูดอยู่ประโยคนึงที่ผมสนใจมากๆเลยคือ คือผมเป็นคนที่ชอบฟังเกี่ยวกับ
ถึงแม้เวลานี้สถานการณ์น้ำท่วมได้คลี่คลายลงแล้วเสี่ยตันเองยังยืนยันที่จะลงทุนเดินหน้ากอบกู้โรงงานชาเขียวอิชิตันกลับมาใหม่เพราะชีวิตนี้ไม่มีทางตันสมกับเป็นนักสู้ที่ไม่เคยท้อจริงๆ อีกเรื่องที่สร้างทั้งผู้กล้าและสร้างความสูญเสียที่เป็นเรื่องไม่น่าเกิดขึ้นเมื่อเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกตกติดต่อกันสามลำภารกิจคนกล้าที่แลกมาด้วยความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ สิบหก กรกฎาคมเฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้ประสบอุบัติเหตุที่ต้นน้ำแก่งกระจานมีนายทหารเสียชีวิตห้านาย สิบเก้า กรกฎาคม พลตรีตะวันเรืองศรี อดีตผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า นำ แปด ทหารและ หนึ่ง นักข่าว ไปรับ ห้า ศพจากเฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้ตก แต่หลังบินขึ้นเพียงไม่กี่นาที แบ็คฮอคได้ขาดการติดต่อ จากนั้นมีรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอคตก ทำให้ผู้โดยสารทั้ง เก้า รายเสียชีวิต ต่อมา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เฮลิคอปเตอร์เบล สองหนึ่งสอง ที่ร่วมภารกิจในการกู้ฮอแบ็คฮอคได้ตกอีกครั้งมีผู้เสียชีวิต สี่ คน บาดเจ็บ หนึ่ง คน ความสูญเสียครั้งนี้นับเป็นบทเรียนราคาแพงแห่งปีอีกเช่นกัน ขณะที่โลกไอทีต้องสิ้นอัจฉริยะคนดัง เมื่อสตีฟ จ็อบส์อัจฉริยะบุคคลแห่งปี ผู้ทรงอิทธิพลของโลกอีกคน ผู้ก่อตั้งและเป็นอดีต ซี อี โอ Apple กับความสำเร็จในผลงานทางด้านไอทีสุดล้ำของโลก รวมถึงผลิตภัณฑ์ iPad และ iPhone เขาจากโลกนี้ไปด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนในวัยเพียง ห้าสิบหก ปี แต่อนาคตข้างหน้าของ Apple นั้น ผู้คนทั่วโลกยังคงจับจ้องและให้ความสนใจอยู่ตลอดเวลา นับว่าสตีฟ จ็อบส์ได้กลายเป็นบุคคลในตำนาน แห่งความคิดสร้างสรรค์ที่โลกจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน ขณะที่ iPhone ก็ยังกลายเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แม้จะสร้างความผิดหวังให้กับบรรดาสาวก Apple อยู่ไม่น้อย เมื่อมีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีการวางจำหน่าย iPhone ห้า ในปีนี้ แต่กลับกลายเป็น iPhone สี่ เอส ที่มีดีไซน์ไม่แตกต่างจาก iPhone สี่ เพิ่มเพียง ซี พี ยู ใหม่ กล้อง แปด ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี และเทคโนโลยีสั่งการด้วยเสียงอย่าง Siri เทคโนโลยี อย่างไรก็ตาม iPhone สี่ เอส ได้เปิดตัวก่อนที่สตีฟ จ็อบส์จะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนได้เพียงวันเดียว ส่งท้ายกันด้วยเรื่องความแปลกแหวกแนวและยียวน กับปรากฏการณ์พฤติกรรมเลียนแบบกันในโลกออนไลน์ เริ่มในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ท่า planking ลีลาแกล้งตายกวนๆ กับการทำท่าเกร็งตัวแข็งเหยียดตรง แล้วไปจัดวางในแต่ละสถานที่เพื่อสร้างความสนใจ ซึ่งได้ระบาดอย่างรวดเร็วไปสู่บุคคลแทบทุกวงการ ทุกประเทศก็ว่าได้ แม้แต่ในประเทศไทยก็นิยมทำท่า planking เช่นกัน ทั้งนี้ความหมายของ planking ก็คือการนอนคว่ำหน้า แขนวางข้างลำตัวเหมือนท่าแกล้งตาย โดยผู้ที่จะทำท่านี้ต้องนอนลงบนพื้น หรือถ้าจะนอนคว่ำบนสิ่งของแปลกๆ ก็จะดูน่าสนใจมากขึ้น ปรากฏการณ์เหล่านี้เมื่อผ่านไปแล้วก็ล้วนกลายเป็นเพียงอดีต แต่การก้าวสู่อนาคตต้องหันไปมองอดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบัน และนำไปสู่การวางแผนสู่อนาคตให้ได้ ปีเก่ากำลังจะจากลา ส่วนปีใหม่กำลังก้าวเข้ามา ทีมข่าว Voice TV ออนไลน์ ขออวยพรให้ผู้อ่านและผู้ชมทุกท่าน สุขสมหวังสดชื่นตลอดปีและตลอดไป